เคยกินอันนี้ป่ะเขาที่เขาย่างให้อ่ะ กูสั่งมาสี่เซต
เคยดิ
เนื้อย่างที่เขาสั่งมาทำทำให้แล้วนะ ของมึงมีป่ะย่างให้อ่ะ
มีมีทุกที่แหละย่างให้อะ
อร่อยป่ะหรือว่าย่างเองอร่อยกว่า
ย่างให้ก็อร่อยกว่ามันไม่มันไม่มันย่างเองอร่อยกว่าย่างให้มัน สบายอันนี้เข้าฟรีนะแต่ขอเล่นแบบดีๆนะอันนี้คัดนะไม่ไม่ต้องเสียตังค์นะแต่ว่าต้องต้องคัดอะ
เนี่ยย่างให้เป็นอย่างเงี้ย แล้วก็มีผัก มันไม่เห็นมีน้ำให้วะ น้ำซุปน้ำอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนเขาดูมันเหมือนทุเรศเนาะ เนี่ย
อะไรมันจะมีทำไมน้ำอ่ะมันก็เป็นมึงแค่หมูเว้ยเหรอ
ใช่ใช่มีแค่หมูก็เหมือนแห้งอ่ะ จริงๆมันจะมีพวกน้ำซุปให้ไม่ใช่หรอ ตักน้ำซุปราดอะไรอย่างเงี้ยให้มาเหมือนน้ำหมาเนาะมันกล้ากินไหมอย่างนั้นอ่ะ
ไม่กะ
เอ้ย วันนี้ขอเอาสไนลงไปถอนสไนกันเอาสไนลงก่อนเว้ย
เข้ามานะครับใครอยากไอ้นี่
ไปรูดได้ไหมเขาถาม
ไม่ได้
เล่นดีๆนะเพื่อนเนาะ
เออเล่นดีๆ เออ
กินแบบ ASMR ดีกว่าให้เขาดูดู A A S M R เพื่อนดู ASMR ไหม
ไหนไหนไหน
ไหนดู
ไม่เสียตังค์ครับแต่ว่าต้องเข้าแบบไอ้นี่นะขอแบบ เสียงโตอ่ะรู้เรื่องอ่ะ
นี่ เอ เอส เอ็ม อาร์ นี่ เอายังเพื่อน
เอาเดี๋ย
อืมเอาอีกไหม เอาอีกไหม
เอาอีก
อืมเอาอีกไหม
เอาอีก
อืมเอาอีกไหม
เอาอีก
อืม วิ อืมเอาอีกไหม
เอาอีก
อืมเอาอีกไหม
เอาอีก ไปหาเปิดเกมแลนด์แบบเพื่อนไปปะ
อืม เกมอะไรนะ
แลน
เล่นเป็นเหรอ
เล่นเป็น
ถามคนดูคนคนดูคนไหนเล่นเป็นเรื่องแรง
มีแต่แลนเถื่อนอะตอนนี้ไอ้เหี้ย ดิวไม่ติดลิขสิทธิ์
ให้น้อง
พยายามดิวที่สุดละ
ให้น้องมันดิวให้เลย
ใครอะ
น้องดิวอะ
อะ <laughs> พูดไปเรื่อยเนาะ
คนดูครับใครเล่นแลนเป็นบ้าง
คือตอนตอนตอนแรกอะไม่ตอนแรกหรอกนานแล้วแหละผมดิวลิขสิทธิ์ไป เหมือนจะลงตัวแล้วแต่ว่าไม่ไม่ผ่าน
สวัสดีครับวันนี้เรามาดูหมูกินหมูกันครับ
จบ
หมูกินหมูพ่อมึงอะ หมูกินข้าว
ถ้าผ่านอ่ะกูบอกเลยเดือนแรกเดือนเดียวร้อยล้านอ่ะ แลนอ่ะนะ
พูดไปเรื่อย
พี่อ่ะ
เขารู้เล่นแลนเป็นไหมครับ ไรแบ็ก แบ่งคนข้างหลังหน่อยได้ ลูกให้เห็นสายชีต้าไหมเพื่อน เดี๋ยวให้สวยก่อนไอ้สวยมันไม่ค่อยกินอย่างเงี้ยอ่ะดูดูดิดูนะดูนะ โอ้โหแม่งงับกลางอากาศน่ะไอ้ก้า เวลามันงับมันเสียง ว่าจะเอาหมาเข้าห้าง ห้างเขาให้เอาหมาเข้าไหมวะเพื่อน
เอาเข้าได้ ขนาด
กูจะไปกูจะไปเทอร์มินอลแล้วกูจะไปพาไปเล่นไอ้นั่นน่ะน้ำแข็งอะเทอร์มินอลโคราชมี
หมาหมามันหมามันก็เข้าอยู่ทุกวันนะ
กูสงสารหมาวะตั้งมานั่งดูมึงกินเลี้ยงแบบอดอดอยากอยาก
นุกยังพาหมาเข้าทุกวันเลย มันจะเข้าไม่ได้ไว้เฮียมึงก็ลองพาหมาเข้าไปดูดิ เพราะนุกเขาก็พาหมาเข้าไป ไปบ่อยด้วย ถามนุกดูเอาเข้าได้ไหม
ใช่เหรอ
เออ
สงสารหมาว่าต้องมาเลี้ยงให้มึงดูอดอดอยากอยากพ่อมึงกับหมามันมันกินไม่รู้จักอิ่มครับ ให้กินอาหารเม็ดมันไม่กินอ่ะมันชอบกินอาหารคนอ่ะเป็นเพราะอะไรวะเพื่อน
ไม่รู้อะ หมามันก็กินตามหมาแหละ
หืม แม่มันสอนนะเนาะเวลามันเกิดมา
ใช่ หมากินมันก็อยากกินตามหมา
อืม ดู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  ไม่ให้กินหรอก อืม อ้าว อะไรวะ
เปล่า กูดู TikTok หมาแม่งหลอกหมาได้ด้วย <laughs> กูดู
อ่ะฮะ
TikTok อ่ะหมาแม่งหลอกหมา เดิน TikTok ดูอยู่อ่ะ
มึงว่าใครนี่
กูดู TikTok อยู่
คนกับหมาใครฉลาดกว่ากันวะ มึงว่าคนกับหมาใครฉลาดกว่ากัน
ให้มึง เอาอย่างนี้ หมามันต้องทำงานเลี้ยงคนไหมหรือว่าคนต้องทำทำงานเลี้ยงหมา แค่นี้ก็คิดได้แล้วว่าใครฉลาดกว่ากันอ่ะ
คนดูมันก็ดูเนาะกูป้อนข้าวให้หมาไอ้เหี้ยมันก็ยังดูมันก็ไม่ไปไหนชี้เฉย
ผมมันไม่เคยเห็นหรอกเพื่อนคนดูอ่ะ ปกติมีแต่คนป้อนหมาอันนี้หมาป้อนหมา
ยังแม่งกระโดดน้ำยิงก็เสือฉี่โต๊ะอีกจริงๆนะ โอ้เสียงดังกุ๊บ โอ้ยเหี้ยแม่งยิ่งกว่าคนอีกกูไม่ได้กินแล้วเนี่ย อืม ไอ้สวยแต่ก่อนป้อนไม่ให้นะเดี๋ยวนี้แม่งกระโดดยิ่งกว่าเสือชีโต๊ดอะ เพื่อนดูนะเพื่อนดูเพื่อนดูมึงดูไอ้กากล้ามานี่
ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่
กล้ามานี่เร็ว กล้า ออกมา โอ้ยต้องให้ไอ้สวยก่อนมันไม่มันไอ้สวยอยู่พี่อยู่มันไม่กล้าไอ้สวยไปนู่น สวยมึงมานี่เร็ว ทำให้ปามายากลให้คนดูดูหนึ่งสองมานี่อ่านมาหนึ่งสอง โอ้โหไอ้เหี้ยยิ่งกว่าเสือชีโต๊ดอีก ดูดิ โอ้โห มึงลองเอานิ้วดิให้มันอะ หนึ่ง หนึ่งสอง โอ้โหไอ้เหี้ย ดูนะยังสูงอะ สวยไปโน่น อ่ะดูไอ้ก้านะครับดูชิ้นนี้นะ ดูนะดูนะดูนะ หมายกรเอายังอย่าลืมโดเนทให้หมาด้วยครับหนึ่งสองผมปล่อยแบบไม่ได้มองนะดูมันจะเคี้ยวทันปะ หนึ่งสอง โอ้อันนี้ไม่ทัน อ่าอ่าอ่ารอบนี้น่าจะทันครับ ดูนะครับ ดูนะชิ้นใหญ่นะหนึ่งสอง โอ้โหเก่งมาก ลองเอามือคนดูมาวางไว้ด้วย โอ้โหไอ้เหี้ย กูได้อะไรจากตรงนี้ดูหมาด้วยกันไงครับ มากูไม่กินละให้หมากินก็ได้สั่งสั่งมาตั้งสามร้อย ดูไอ้สวยไอ้สวยมานี่เร็ว
เวรกรรมรูปแบบที่หนึ่งทรมานสัตว์ไม่มีแม้แต่ความเมตตาตายไปจะเป็นเปรตอดอดอยากอยาก
โอ้โห ใช่เหรอครับตายไปจะเป็นเป็ดเหรอครับผมทารุณกรรมอะไรผมก็ให้ข้าวหมากิน
หมาสามตัวแย่งกันกินหมูย่างหรอครับ
สองตัวครับสามพ่อมึงอะ สวยมันเนี่ย
ทำไมมีหมาในจอผมสามตัวครับ
เพื่อนสามพ่อมึงอะสองครับเพื่อน
ว่าไง
หมาไม่กินผักเป็นปะนี่นะครับผัก ผักกาดที่
เป็น
ดูนะด้วยแต่ใกล้กินผัก
หมาที่ใส่เสื้อสีน้ำเงินก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ยชื่อไรหรอพี่มาลีแต่ปากมันห้อยน้ำลายยือ
ไอ้ก้าเหรอกินดอกดาวเรือง หนึ่งสอง อือเก่งมากกินผักด้วย ไอ้สวยมันไม่ค่อยกินผักแล้วมันเลยไม่แข็งอ่ะแครอทแครอทหมากินแครอทได้ไหม นี่แครอท ไว้หนึ่งสอง โอ้โง่ไอ้ก้ามานี่ดี หนึ่งสอง อือกินแครอท โอ้แม่งขายทิ้งว่ะ หมามันรู้เนาะว่าอันไหนเป็นผักอันไหนเป็นเนื้อแม่งฉลาดว่ะ น้องเพื่อนเนาะ
ถูก
หมากินวุ้นเส้นได้ไหมครับ
ได้
ดูนะครับ หนึ่งสอง โอ้โหกินด้วยวุ้นเส้น ไอ้ก้ามันเก่งนะเนี่ยแต่พอแล้วมันจะไม่ดีเพราะกูไม่อิ่ม ไปกินอาหารหมานู่นไป ไปทัวร์กูจะกินข้าว ผมไม่กินละถ้ามึงมองอย่างเงี้ย เลิก บุกเก็บให้พี่หน่อย ไม่งั้นมันก็ไม่ไปสักทีอ่ะ
กล้าไหม
ต้องเก็บไว้กิน
ไม่พี่พี่ไม่ให้มันนะเปล่า
มันมันไม่ยอมไปอ่ะ เก็บไว้ก่อน คนแม่งก็นั่งดูเฮียอะไรก็ไม่รู้ดูให้กูป้อนให้เขาให้หมาแดกกูก็งง สุดยอดแล้วคนดู
แต่แล้วพี่ก็ทำให้มันงงแล้วน่ะ แล้วเขาไม่หยุดให้หรอ
ไซบีเรียนกับพิทบูลปากห้อย
แล้วหยุดถึงวันไหน
พี่มาลีด่าไอเหี้ยเดหน่อย
เออแต่เก้าอี้แม่งโคตรสกปรกเลยอะ
มันก็ไม่ไปไหนเนาะมันก็ยังอยู่กับกูเนาะ ดูครับมึงยังดูกูป้อนเข้า
เพื่อน เก้าอี้มึงเช็ดบ้างปะทำไมมันดำแบบนั้นวะ
อะไรนะ
เก้าอี้มึงเช็ดบ้างปะ
ไม่ได้ฉีดอะ
ดำเมี่ยมขนาดนั้นวะ
ดับเมียมอะไรมันเป็นยางมาตอย ได้ยินไหมนี่
ดำแบบเกินไปอ่ะ ต่อเลยว่าคนสกปรกแค่ไหนคนที่นั่งอ่ะ
ใช่เหรอ
ผมก็ดูดิ